สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ อยู่กับช่องอดิศรแฟมิลี่นะครับ วันนี้พา FC นะครับมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่ย่านบางกรวยนะครับ ผมนนทบุรีนะครับ ก็ เพิ่งเดินทางมาถึงเมื่อสักครู่นะครับ อากาศวันนี้นะครับฝนตกโปรยปลายนะครับนะก็การเดินทางนะครับมาถึงที่หมายด้วยความปลอดภัยนะครับ วันนี้นะครับพา FC มาเปิดหูเปิดตานะครับสำหรับสายมูนะครับ ที่ร้านกาแฟเดอะมูเทสนะครับของพี่บวยนะครับ เรามารอบก่อนนะครับ ยังไม่มีองค์พญานาคนะครับ มารอบนี้นะครับ มีองค์พ่อปู่พญาสุกรีนะครับพญานาคพญาวาสุกรีก็คือเป็นพญานาคที่อยู่บริเวณคอของพระศิวะนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปไหว้สายมูกันนะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ระหว่างการ ดำเนินการสร้างนะครับนะก็จะสังเกตว่าจะมีไม้ไผ่นะครับ ที่ บริเวณลำตัวของพ่อปู่นะครับ แล้วก็ ช่วงนี้ใครที่มาแถวนี้ก็มาไหว้องค์พ่อปู่กันได้นะครับ แล้วก็มีการวางลูกแก้วด้วยนะครับ ที่ฐานนะครับ ใครอยากจะมาฝากดวงเนาะก็มาที่ร้านเดอะมูเทสนะครับย่านบางกรวยนะฮะ ไปไหว้องค์พ่อปู่ด้วยกันครับกับอดิศรแฟมิลี่ครับ สายมูต้องตามมาครับ ช่วงนี้ก็บทสวดยังไม่มีนะครับ ยังอยู่ระหว่างการจัดสร้างก็เดี๋ยวเราไหว้ อธิษฐานขอในใจเอาเนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ วาคาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสะ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกโสังฆัง ขอสักการะ องค์พญานาค พญาวาสุกรีณร้านเดอะมูเทส ย่านบางกรวยแห่งนี้ ขอความสุขสวัสดีความโชคดีโชคลาภบารมีทรัพย์สินเนืองนองเงินทองหลั่งไหลมาเทมา เหลือกินเหลือใช้ สิ่งดีๆญาติสนิทมิตรสหายกัลยาณมิตรที่ดีหน้าที่การงานโชคลาภจงบังเกิดมีแต่ตัวข้าพเจ้าและครอบครัวโดยเร็วพลันเพื่อให้มีเงินมีทองมีทรัพย์ จักได้ช่วยเหลือผู้คนช่วยเหลือ ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา สร้างเสริมบารมีตราบชั่วอายุขัยของข้าพเจ้าและครอบครัว สุขภาพร่างกายแข็งแรงและผู้ที่รับ ชมคลิปนี้อยู่ก็ขอให้ท่านได้รับพรอันประเสริฐด้วยเช่นกันสาธุสาธุ ครับแล้วก็ตอนนี้นะครับกี้นะครับก็ มาขอพรองค์พ่อปู่นะครับ พญานาควาสุกรีนะครับ ก็เป็นวันหยุดนะครับก็พาแอนนุกี้นะครับมาชิมกาแฟนะครับที่ร้านเดอะมูเทสนะครับ แห่งนี้นะฮะ ก็ขอให้แอดนุ หน้าที่นะครับ มีความสุขนะครับในการทำงานนะครับ ก็ให้เจริญก้าวหน้าเติบโตนะครับนะหน้าที่การงานนะที่ได้นะครับที่กรุงเทพมหานครนะครับ นะ บรรยากาศที่ร้านเดอะมูเทสนะครับ บรรยากาศดีนะครับใครมาแถวบางกรวยเนาะ มาเที่ยวกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในร้านเดอะมูเทสนะครับ สาธุสาธุนะครับพระภูมิเจ้าที่นะครับ ว้าว เดี๋ยวไปสั่งกาแฟกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวา ยะมาราชโนทเวสสุวรรณโนวรนังสุขังอรหังสุคโตนะโมพุทธายะหนึ่ง อิติปิโสภะคะวายะมาราชโนทเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุคโตนะโมพุทธายะสอง อิติปิโสภะคะวายะมาราชโนทเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุคโตนะโมพุทธายะสาม อิติปิโสภะคะวายะมาราชโนทเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุคโตนะโมพุทธายะสี่อิติปิโสภะคะวายะมาราชาโนทเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุคโตนะโมพุทธายะห้า อิติปิโสภะคะวายะมาราชาโนทเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุคโตนะโมพุทธายะหก อิติปิโสภะคะวายะมาราชาโนทเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุคโตนะโมพุทธายะเจ็ดอิติปิโสภะคะวายะมาราชโนทเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุคโตนะโมพุทธายะแปด อิติปิโสภะคะวายะมาราชาโนทเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุคโตนะโมพุทธายะเก้าสาธุสาธุสาธุ ขอไหว้ องค์พ่อท้าวเวสสุวรรณองค์พ่อยักษ์แดงหน้าบ้านสุวรรณบัญชา หน้าร้านเดอะมูเทสร้านสารพันงูร้านของพี่บวย ที่บางกรวยแห่งนี้ ข้าพเจ้านายอดิศรบุญทองขอสักการะบูชาองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณ องค์พ่อยักษ์แดง ข้าพเจ้านายอดิศรบุญทอง ชาวจังหวัดสกลนครบ้านเลขที่322หมู่10ตำบลโนนหอมอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร ขอองค์พ่อโปรดประทานพร โชคลาภมหาสมบัติ ทิพยสมบัติ เงินไหลนองทองไหลมาเหลือกินเหลือใช้ ให้มี สุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้มีเงินทำบุญทำทาน ตลอดชั่วอายุขัยของลูกจาก ทำบุญทำทาน สวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ ไปตามวัดวาอารามต่างๆก็จะได้ช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟวัด และบำรุงพระพุทธศาสนาสืบต่อไปสาธุสาธุสาธุ
31.64 นะแต่ว่าบางคนจะดูเรื่องเกี่ยวกับกล้ามเนื้อแขน เอ็นยึดแขนหลุดไหล่หลุดนะแต่ อันเนี้ยพอจะดู อาการเยอะของ เพราะฉะนั้นคือจริงๆแล้วเลขเบอร์ เลข ไม่แน่ใจนะ ไม่เหมือนกันนะ แต่ว่า อะไรบ้างเกิดแบบนี้เพราะฉะนั้นคนที่อยู่บ้านมีโอกาสเป็นที่ ตัวเดิมตัวเป็นวัว หมายความว่า ตีหนึ่ง ก็คือข้าม มันเป็นคืนนี้นะครับ
ครับแล้วตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ร้านเดอะมูเทสนะครับหลังจากที่ดื่มด่ำกับกาแฟนะครับรสอร่อยนะครับนะเดี๋ยวเราก็มาเดินดูด้านหน้านะครับซึ่งเป็นบริเวณพื้นที่นะครับติดกับคลองนะครับ แถวนี้ น่าจะเป็นคลองบางกอกน้อยนะครับ FC นะฮะใครอยู่แถวบางกรวยนะฮะ บรรยากาศนะฮะริมน้ำนะครับ เป็นร้านกาแฟริมน้ำแล้วก็เป็นร้านกาแฟสายมูนะครับนะแล้วก็มีการทำบุญนะครับอยู่เป็นประจำนะฮะที่ร้านเดอะมูเทสนะครับ ก็จะล่าสุดก็มีการ แจกข้าวสารนะครับแล้วก็ ชาวบ้านนะครับที่อยู่ละแวกแถวนี้นะก็มารับนะครับนะ ก็เป็นโรงทานนะครับนะ เป็นโรงทาน ก็เป็นเหมือนพื้นที่ ของคนที่ชอบที่มารวมตัวกันที่ร้าน เดอะมูเทสนะครับนะ นี่ เรามารอบก่อนน้ำยังไม่เยอะเท่านี้นะครับ รอบก่อนที่เรามาช่วง ต้นปีน้ำจะแห้งลงไปนะครับช่วงนี้เป็นช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับปลายปีจะสังเกตว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อยแล้วก็มีน้ำขึ้นมานะครับ เรามารอบที่แล้วนี่ก็จะเป็น ไม้ไผ่นะครับมีไม้ไผ่อยู่บริเวณตรงนี้นะครับแล้วก็รอบนะครับ ตอนนี้ไม้ไผ่ก็ ผุพังนะครับเนาะนิดหน่อยนะครับ บรรยากาศดีครับผม ใครชอบที่นั่งข้างนอกเนาะก็นั่งชิวๆด้านนอกได้นะครับ นี่ก็ ที่ที่แล้วเคยขึ้นไปดูนะฮะ นี่เป็นขึ้นไปตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขึ้นไป ชมวิวด้านบนนะฮะ ฝนตกนะครับต้องระวัง ลื่นนิดนึง ฝนสาด บริเวณด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราลงไปด้านล่างกันดีกว่า พอกลับมาด้านล่างแล้วนะครับ อ่ะก็ ใครว่างเนาะ อยู่แถวบางกรวยนะมาอุดหนุนร้าน ของพี่บวยได้นะครับร้านเดอะมูเทสนะครับนะค้นหาจาก Google Map เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ไลน์นี้นะครับนะก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผมนะก็เป็นวันหยุดนะฮะ วันเสาร์นะครับ ก็พาครอบครัวมาพักผ่อนสายตานิดหน่อยนะมากินกาแฟอร่อยๆที่เดอะมูเทสบางกรวยครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ